ครับอยู่กับโชคไทยเจริญทรัพย์นะครับ เมื่อนี้ได้ สิบล้อเทรลเลอร์ครับพี่น้อง สิบล้อเทรลเลอร์ครับของดีราคาถือครับพี่น้อง เป็นสิบล้อหัวยาว ครับพี่น้อง สิบล้อหัวยาว นี่ครับพี่น้องราคาไม่แพงครับ ราคาบนห้องไว้ เก้าหมื่นห้าครับพี่น้อง ราคาเก้าหมื่นห้าครับ นี่ครับใครสนใจมองหาอยากได้เทรลเลอร์ลาก ครับพี่น้องเทรลเลอร์ลาก เป็นเทรลเลอร์สามารถขึ้นสองร้อยได้ครับพี่น้อง โอ้สามารถขึ้นสองร้อยได้ครับราคานี้ครับ ราคานี้ครับเก้าหมื่นห้า สามารถขึ้นสองร้อยได้ครับเบิ่งครับพี่น้อง สามารถขึ้นสองร้อยได้ เบิ่งครับ เด็กเฮ็ดบีมบ่ครับพี่น้อง เด็กนาดีผมว่า นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้มีสโลว์พร้อมครับพี่น้องเบิ่ง มีสโลว์พร้อมครับพี่น้องป๊าดผมว่า ราคาเก้าหมื่นห้าครับได้ถึง แพนี่สามารถขึ้นสองร้อยได้ครับ มีเกียร์สโลว์พร้อมนี่พี่น้อง เกียร์สโลว์ นี่ครับพี่น้อง เทรลเลอร์ครับสามารถขึ้นสองร้อยได้ มีเกียร์สโลว์พร้อม มึงครับพี่น้อง เป็นสิบล้อหัวยาว ราคา เก้าหมื่นห้าครับ นี่ครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจครับอยากได้ ครับ มึงครับพี่น้องเป็นสิบล้อ อู้ทราบผมว่าเพียเพิ่นยังสวยเลยผมว่า เพิ่นครับเพียเพิ่นยังสวยเลยเพิ่นยังบ่เอียนเลยครับเพียรถ อู้ผมว่าขอท่าได้ผมว่า ราคาเก้าหมื่นห้าครับไปแยกเพียนี่ผมว่าก็ได้การนี่พี่น้อง เพียสามารถขึ้นสองร้อยได้พุ่นนี่ เพิ่นครับ บ่ธรรมดามีเกียร์สโลว์พร้อมนี่พี่น้อง ป๊าดมีเกียร์สโลว์พร้อม ยางดีพร้อมนี่พี่น้อง ลืมบอกให้ เอฟ ซี ฟังเลยนี่ ยางดีทั้งสิบเส้นครับ โอ้ยางดีทั้งสิบเส้นครับเป็นยางแปดสองห้าป่ะครับพี่น้อง น่าจะเป็นยางแปดสองห้าครับ โอ้ผมว่าได้การครับราคานี่ เก้าหมื่นห้าราคาสวยๆเลยพี่น้องราคางาม นี่ครับใครชอบ รถ เทรลเลอร์หัวยาวพี่น้องติดต่อเข้ามากับโชคไทยเจริญทรัพย์ได้พี่น้อง นี่พี่น้องกาตีโชคไทยครับของดีราคาถือครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งภายในเป็นพี่น้องภายใน คันนี้มีเล่มครับพี่น้องมีเล่ม ไปสามารถใช้งานได้ครับ สามารถใช้งานได้เลย โอ้ผมว่าเขาท่าครับ เบิ่งเครื่องพี่น้องเป็นเครื่องฮีโน่ป่ะพี่น้อง
ฮีโน่ อี เอช เจ็ดร้อย
เป็นเครื่องอีฮีโน่ครับพี่น้อง อี เอช เจ็ดร้อยพี่น้อง เบิ่งครับ เดี๋ยวไปรอฟังเสียงเครื่องมันว่าเครื่องมันดีๆปานใดครับ เดี๋ยวจะลองขับตูดหน้าตูดหลังให้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้บาทเดียวติดเต็มเลยพี่น้อง บาทเดียวติดเต็มเลยครับโอ้ เบิ่งครับ เครื่องดีพร้อมครับพี่น้องเครื่องดี เกียร์ก็ดี เครื่องดีเกียร์ดีครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ได้เกียร์สโลว์พร้อมครับพี่น้องเบิ่ง โอ้เบรกดีพร้อมป๊าดผมว่า ได้การเลยพี่น้องเอาไปพร้อมใช้งานเกียร์แมคโครได้เลยพี่น้อง หรือว่าไปใช้งานเกียร์รถเกี่ยวข้าวได้ครับหรือว่าเกียร์แมคโคร เบิ่งครับ โอ้ใส่งานได้ปกติครับพี่น้อง ใส่งานได้ปกติเอาไปนี่พร้อมเติมน้ำมัน เติมน้ำมันจักหน่อยครับพี่น้อง เติมน้ำมันอาจจะระเบียจักหน่อย ลุยงานได้พี่น้องลุยเกียร์แมคโครได้การเลยพี่น้องแค่เพิ่นสามารถขึ้นสองร้อยได้เบิ่งครับ ราคาเก้าหมื่นห้าครับของดีราคาถือครับพี่น้องแพ้ก็สามารถขึ้นสองร้อยได้ครับพี่น้องยางดีทั้งสิบเส้นครับ ยางดีทั้งสิบเส้น ยางกะ หนึ่งครับพี่น้อง โอ้เบิ้งครับพี่น้องของดีราคาถือครับ เบิ้งครับ ย้ำอีกครั้งนะครับรถอยู่บ้านโนนเสาขวัญครับ รถอยู่บ้านโนนเสาขวัญดอนเขืองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นี่ครับของดีราคาถูก กับโชคไทยเจริญทรัพย์ครับพี่น้องของดีราคาถูก นี่พี่น้อง ของดีราคาถูก ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารถอยู่ที่ไหนครับพี่น้องรถอยู่ที่บ้านโนนเสาขวัญ ดอนเขืองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นี่ครับของดีราคาถูกอยู่กับโชคไทยจลอดครับพี่น้อง เบิ่งครับราคาเก้าหมื่นห้าเพื่อสามารถขึ้นสองร้อยได้ครับ ได้เกียร์ slow พร้อมปาดผมว่าได้การเลยพี่น้อง ได้เกียร์ slow อย่างดีทั้งสิบเซนเครื่องก็ดี เกียร์ก็ดีครับ เอาไปพร้อมใช้งานคุ้มๆเลยพี่น้อง ใช้งานแบบคุ้มๆเลย ริมกะมีพร้อมครับ อืม ราคาเก้าหมื่นห้าสามารถต่อรองได้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ด้วยนะครับพี่น้อง กดไลค์ กด subscribe ให้โชคไทยด้วยนะครับอย่าลืม ไปติดตาม YouTube โชคไทยเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ